ร่างกายดีแล้วภาพไปด้วยร่างกายดีแล้ว
ร่างกายเลยครับฉลามชล รอรายการแล้วครับ ทำร่างกายรอรายการแล้วครับ พร้อมแล้วครับฉลามชล
ไม่ดีไม่ปล่อยไม่ดีไม่ปล่อยฉลามชลวันนี้ไม่ดีไม่ปล่อย ไม่ดีไม่ปล่อยแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมชาติครับไม่มีขายเบอร์ปล่อยเบอร์ครับ
<laughs>
โดนจานดำตบกรามเข้าล็อกเลย
นะ
อย่ากลับมาทวง105คืนครับ
ครับ
โอ้ย ไม่ทันแล้วไอ้เพชรทวีชัยมันขึ้นก่อน
สละแล้ว
บอกพี่แชมป์ด้วยไม่ดีไม่ปล่อยมวยตัวนี้ทีนี้
เพชรที่ใหญ่สละแล้ว
ร่างกายไม่พร้อมไม่มีต่อยแทนแล้ว
นี่ ยัง เนี่ย
เป้าใกล้จะเป็นลมแล้วเร็วเร็วเร็ว โอ้ลูกถีบหนักกว่าบัตรกล้องบุรพาอีกแน่นอนจริง ขึ้นไปขอให้ถีบเลยนะ
ไม่แล้วแก้ลูกนั้นนี่ฮะลูกยกขึ้น
3,000
เอาดิเอาดิ
เวลา
จะสี่แล้วจะสี่แล้ว
นะ
ตีผ่าน
โอ้ตั้งนานนะ
เอาก็เนี่ยกล้องก็มีเลขอยู่เนี่ย
จะสี่ผ่านแล้วสี่ผ่านแล้ว สี่ผ่าน
ไป
เร็ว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 20 วิ20 วิเร็ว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 10 วิ10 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 วิ อ้าว
ฝากด้วย ฉลามชล กลับมาภาคนี้ครับปีใหม่ ตั้งใจ ไม่ขี้เกียจซ้อม ออกไปทุกไฟ ปีนี้ ต้องพร้อม
ทำไมเทรนเนอร์หอบดังยังไง
ไม่ มีใครว่าซ้อมดีไม่ดีแล้วไปขายเบอร์ไม่เอานะครับ สู้ทุกไฟถ้าไม่ดีไม่ปล่อยออกไปนะครับฉลามชลปีนี้
ครับผม
ตั้งใจ
ครับผม
โอเค